โอเคครับผมก็วันนี้อยู่กับผมนะครับเฮียหมีสล็อต นะครับวันนี้มาทุนน้อยเลยครับทุน100นะครับเบส3ไปก่อนไป วิ ถามจริง ไอ้เหี้ยก็ ยังไม่ได้แนะนำเกมเลยเฮ้ยก็อยู่กับเกมใหม่นะครับผมยังไม่รู้เลยว่ามันเล่นยังไงนะ ก็มา ศึกษาพร้อมกันนะครับมากดหยุดไปทีนึงไปก่อนไป กดหยุดอีกทีไป และกดหยุดอีกทีไป และกดหยุดอีกที คงต้องปล่อยวะ โอเคอ๋อ โอเคฮะ อ้าว แบบนี้ก็ได้เรื่องดีวิ เปลี่ยนเป็น K เม็ดนี้ A วิเรียบร้อยครับ900ขอลำไปก่อนไปทีก่อนไปน้อง ครับ เปิงเอาให้900ฮะ เฮ้ย เอาแล้วหลุดฮะ หลุดเลย สักครู่นะฮะ หลุดฮะ โอเคมาต่อ กดหยุดไป กดหยุดอีกทีไป และหยุดอีกทีไป และหยุด และหยุดไปอีกที กดหยุดแม่งไม่ได้เรื่องว่ะจริงๆนะ มันต้องครบกี่ตัว6ตัวเหรอ โอเคเนี่ยคิวสวยครับ คิวต่อไหมไม่ต่อครับเปลี่ยนเป็น K โอเค คูณ30 22 บาทโอเค หมุนแรก926เฮ้ย เกินไปเปล่า แล้วของจริงอะ เปลี่ยนเป็น A วิ คูณ10ครับ750เฮ้ย เกมใหม่ PG สุดจริงนะ ของจริงครับ พอแล้วเลิกครับกด หยุด กดหยุดพอเลยเม็ดเดียวพอฮะ กดหยุดทีแบบอย่าง มันต้อง7ตัวมั้งนะ เท่าที่ผมดูนะครับ น่าจะต้อง7ตัวขึ้นไปนะครับขอตัวแพงอุ้ยแตกนายไหม แตกนายไหมน้อง แตกนายอีกทีก่อนปะ ไม่แตกฮะ มีลุ้นว่ะขอกดหยุดกดหยุดสวยงาม เฮ้ย ถามจริง สุดจัด ของจริงว่ะ เอาจัดเลย โอ้โหแล้วว้าวเลเทเลยเฮ้ยจ่ายหน่อยจ่ายหน่อย จ่ายหน่อยน้อง โหล มึงต้องจ่ายแล้วน้องจริงนะ สวยครับโอเค7ตัวนะ เพิ่มไม่เพิ่มโอเค22 บาท ต้องจ่ายอ่ะโอ้โหแม่ง อัพไปทีปะคูณ28โอเค โอเค10ต่อครับ แล้วไม่มี10มาต่อเลย โอ้โหขึ้นมาเป็น K ครับ มาต่อหน่อยว่ะน้อง เดี๋ยวยังเงียบอยู่นะโอเคฮะ มันแบบ มันไม่มีตัวมาต่อเลยอ่ะ คงจะต้องไปนะ เพราะว่าฟรี แตกข้างนอกแตกข้างในแบบนี้นะฮะคงจะต้องไป โอ้โหแล้วมาเป็นแก้วเบียร์ครับ2 บาท โอเคนะฮะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับใครอยากตามลิงก์ใต้ description นะครับมีทั้งกลุ่มไลน์และลิงก์เว็บที่ให้ตามนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ